โอเคนะคะ ผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ก็วันนี้หนูก็จะมาเล่น Survival Game กันนะคะอ่า
ไม่ใช่นะคะ โอเคนะคะผมก็ขอสวัสดีนะคะผมนะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าจุดเจ็ด นะโอเคนะฮะก็เปลี่ยนประโยคทักทายใหม่จาก โอเคฮัลโหลสวัสดีครับผู้ผม Passzaza Gamers กันเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นนะฮะโอเคก็เปลี่ยนประโยคใหม่นะฮะโอเคนะวันนี้เราก็จะมาปลอมตัวเป็นผู้หญิงหลังจากเห็น skin ผู้หญิงไม่ใช่ของผมหรอกไปไปโหลดมาจาก No Game No Life นะฮะโอเคนะเนี่ย พิมพ์ไปใน YouTube ว่า No Game No Life มันก็จะ เออมันก็มันเป็นอนิเมะเออที่เนี่ยเนี่ยไอเนี่ยเป็น skin ของใครไม่รู้นะ โอเคจากเรื่อง No Game No Life นะโอเควันนี้เราก็จะมาปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะฮะในเซิร์ฟ เซิร์ฟอะไรวะจำไม่ได้ อ้าว เซิร์ฟอะไรวะเออจำไม่ได้นะฮะโอเคก็อยู่กับ Channel Passzaza Gamer เหมือนเดิมนะฮะ <coughs> วันนี้จะมาปลอมตัวเป็นผู้หญิงขอดูของหน่อยอ้าว lag อีก โอเคตัดคลิป เอาเข้าเซิร์ฟไปเซิร์ฟ lag ชิบหาย นะ โอเคก็มากันต่อนะครับอ่า หลังจากเมื่อกี้เซิร์ฟมันโคตร lag เลยนะอันนี้ก็เซิร์ฟจีบกันนะฮะโอเคเราจะพิมพ์เข้าไปว่าอะไรดีนะโอเค
มาเราก็จะพิมพ์อ่าเล็กๆนะคะอ่า เราก็จะไปพิมพ์ไปสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่เออใช่นะฮะโอเคถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับอ่า มาสวัสดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไอ้เซิร์ฟนี้มันก็ lag ใช้ได้เลยนะเนี่ย โอ้โห lag โคตรๆนะฮะ อืมสวัสดีบาส่งส่ง ส่งไปสิ แหม มัน lag จริงๆนะเซิร์ฟนี้มาโอ้ lag lag อืมมา
ก็จะมาเล่น Survival Game นะคะ และก่อนอื่นเราก็เจอไข่นะคะอ่าเจอไข่เคลี้ยง
ไปได้ไก่มาตัวหนึ่ง หรือเปล่าไม่ใช่
นะวันนี้เราก็อยู่กับ
เฮ้ยต้องมุมมองตรงกลางสิเออถึงจะสวกนะฮะโอเคดู เออสวกจริงๆนะฮะกี่นาทีแล้วเนี่ยสองนาทีผ่านไป ใช่ไหมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูนะเออสองนาที โอ้ย lag โคตรๆนะฮะเซิร์ฟนี้ lag โคตรๆเพราะว่ามัน กูเรื่องมาได้ไงวะเซิร์ฟ lag ๆอย่างเงี้ยโอ้ย มาก็ทำลายตัดไม้ทำลายป่าไปก่อนนะครับ นะคะสิเออ โอ้เราปลอมตัวเป็นผู้หญิงมาแท้ๆเราต้องบอกว่านะคะสิเออไปเราปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะคะ มาต้องปลอมตัวไปปลอม มาเอาดาบเอาดาบ อืม เออ อืม ครับดาบอีกอันหนึ่งพอแล้วแค่นั้นแหละเอาค้อนมาทุบนี่ทิ้ง นะฮะ นี่ใครเนี่ยหืมผู้หญิงด้วยกันเหรอฮะผู้หญิงด้วยกันใช่ไหมใช่ไหมผู้หญิงด้วยกัน ผู้หญิงด้วยกันใช่ไหมคะ เออน่าจะไม่ใช่นะครับ เห็นเอาอุ้ยเอกกี้เอกกี้เอกกี้ทำไมไม่มีชื่อวะเอกกี้ตัวปลอมแน่เลยเอกกี้เอกกี้ตัวปลอมเอกกี้ตัวปลอมชอบขโมยของชาวบ้านแม่เอกกี้นี่นิสัยไม่ดีเลยนะชอบขโมยของชาวบ้านเนี่ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวจับได้เลยเอกกี้ตัวปลอมอืมเอกกี้ตัวปลอมนะฮะเออผมเชื่อแหละว่าเป็นเอกกี้ตัวปลอมเพราะว่ามันไม่มีชื่อและนามสกุลถ้าเอกกี้ตัวจริงอ่ะเขาก็จะไม่เล่น Multiplayer Master นะฮะผมเห็นในไอ้นั่นอะไรวะเดสก์ท็อปของเขานะเขาจะไม่เล่น Multiplayer Master เลยนะครับมานี่ผมก็เล่น Multiplayer Master นะฮะโอเคตัวจริงแน่นอนนะครับ Passzaza Gamers คนนี้ดูผมตั้งชื่อโลลิจังนะโลลิจังเถอะโลลิอืมโลลิจริงๆนะใช่เปล่าวะ
โลลิจังโลลิจังมาวันนี้เราก็จะมาบึ้มบ้านกันนะคะอ่าก็จะมาบึ้มบ้านนะคะอ่า
บึ้มบึ้มบึ้มแม่งบึ้มแม่งหมดเลยนะวันนี้เราก็จะมา
ดูของนะคะโอเค
สำหรับคลิปนี้ก็ขอมีเท่านี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเป็นกำลังใจในการทำ channel ต่อๆไปของครับสวัสดีบ๊ายบายนะจ๊ะอืมพูดติดติดขัดขัดยังไงวะโอ้ยจบ